ต่อที่ความเคลื่อนไหวของนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับที่ตอนนี้อยู่ที่บราซิลเรียบร้อยนะครับก็ความพร้อมก่อนลงทำศึกวอลเลย์บอลหญิงนะครับจะเป็นอย่างไรวันนี้ไปติดตามกับคุณศรสวรรค์ ภู่วิจิตรครับ
มาถึงช่วงของตบลั่นจอกับศรสวรรค์สำรองเบอร์เจ็ดนะคะก็มาติดตามการฝึกซ้อมของนักวอลเลย์บอลสาวไทยก่อนจะลงแข่งขันสนามที่สองที่ประเทศบราซิลนะคะเมื่อวานนี้เป็นการซ้อมช่วงเช้าเข้าฟิตเนสค่ะส่วนช่วงบ่ายแบบนี้เลยนะคะมีการฝึกซ้อมที่สนามซ้อมค่ะบรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามชมกันแต่บอกได้คำเดียวค่ะว่าวันนี้อิ่มอิ่มค่ะเพราะอะไรดูเลยค่ะ เริ่มด้วยการเข้าฟิตเนสนะคะเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันหน่อยค่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากนั้นช่วงบ่ายก็มาซ้อมที่สนามซ้อมเดิมค่ะโดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมนะคะยังคงเน้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเซตแล้วก็ตัวตีเน้นการเล่นให้เป็นระบบมากขึ้นเรียกว่าเคี่ยวเข้มทุกตำแหน่งนะคะซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีขึ้นค่ะซ้อมเสร็จระหว่างทางให้นักวอลเลย์บอลของเราได้พักผ่อนถ่ายรูปบริเวณหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองบราซิเลียก็คือสะพานยูเซลิโนคูบิเชกหรือว่าสะพาน เจ เค นะคะสาวๆก็ไม่พลาดเก็บภาพมุมสวยๆสูดอากาศบริเวณทะเลสาบกันอย่างเต็มอิ่มค่ะ
ก็วันนี้บรรยากาศก็
คุยกับคน
สดใสค่ะ สดใสอากาศกำลังดีมารับวิตามินดีค่ะ
ได้ซ้อมเสร็จแล้วมาผ่อนคลายเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังดีอยู่ไหม ซ้อมเออรู้สึก happy ค่ะ เพราะว่ารู้สึกมี motivation ในการในการจะซ้อมต่อ
จากนั้นก็ตรงไปเติมพลังด้วยอาหารไทยที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบราซิเลียซ้ำเป็นวันที่สองเมนูวันนี้ค่ะท่านเอกอัครราชทูตศักดิ์ศรีพรหมโยธีบอกตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าเตรียมเมนูข้าวขาหมูมารับรองนักกีฬาแล้วก็ยังมีผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งด้วยค่ะ
อร่อย Delicious ดู อร่อยมาก โอ้โห
ซ้อมดีอาหารดีพักผ่อนดีแบบนี้นักวอลเลย์บอลสาวไทยพร้อมเจอทุกทีมแน่นอนค่ะโดยสนามที่สองนี้จัดเวลาพักผ่อนให้ดีนะคะทุกคนนัดแรกคืนวันพุธที่สิบสี่มิถุนายนนี้พบกับทีมชาติเยอรมนีเวลาตีสามครึ่งค่ะ จะดึกแค่ไหนถ้าเป็นแฟนวอลเลย์บอลสาวไทยตัวจริงห้ามพลาดเลยนะคะและมาถึงภาพปิดท้ายในวันนี้เป็นบรรยากาศหลังการฝึกซ้อมนะคะของนักวอลเลย์บอลสาวไทยคู่หนึ่งค่ะเห็นแล้วบอกเลยนะคะว่าถ้าจะเอาดีด้านนี้มวยวันลุมพินียินดีต้อนรับขอเชิญทุกท่านพบกับ น้องโมเมสิทธิพิเดียได้เลยค่ะ มวยวันต้องเข้าแล้วอะลูก
ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามมาได้นะครับ ช่อง เจ็ด HD ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดเต็ม หกสิบ แมตช์ครับ เชียร์ไทยสุดสดทุกนัดนะครับ เฉพาะทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นะครับ สดออนไลน์แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ก็เข้าไปดูได้ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Ch7HD และ BUGABOO.TV และก็เว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม ด้วยนะครับ ก็ยังไงติดตามทัพนักตบสาวไทยของเรากันที่บราซิลนะครับ
อืม นะ